วันนี้พาไป ติดตามนะครับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ เกี่ยวกับ โควิด -19 ครับแต่ไม่ใช่เรื่องโรคระบาดแล้วครับ เป็นเรื่องของกฎหมายตัวหนึ่งนะครับที่ทางสาธารณสุขเนี่ยเขากำลัง จัดทำร่างกันอยู่ นะครับเรียกสั้นๆคือร่างพรก.นิรโทษกรรมโควิด -19 นิรโทษกรรมโควิด -19 ยังไงคือสาธารณสุขเนี่ยเขาอ้างนะครับว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาออกมาบอกว่า เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรการแพทย์ด่านหน้านะครับที่ทำงานกันอยู่ในภาวะวิกฤตภาวะฉุกเฉินโรคระบาดโควิด -19 เนี่ย นะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่สามารถจะตัดสินใจได้นะครับต้องมี บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุ้มครองนะครับ และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการรักษาในการที่จะตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับ แต่ไม่จบแค่นั้นครับเพราะว่าพรก.ฉบับนี้เนี่ยเข้าใจได้นะครับว่า คุ้มครองบุคลากรการแพทย์ด่านหน้าในการเผชิญกับโรควิกฤตโควิด -19 โรคระบาด แต่มันมีประเด็นอยู่ ที่สอดแทรกสอดไส้เข้าไปนะครับว่าอาจจะไม่ใช่แค่บุคลากรการแพทย์ครับที่ได้รับ ความคุ้มครองในพรก.ฉบับนี้นะครับไปชื่อเต็มของมันคือนะครับพรก.พระราชกำหนดจำกัดความผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นไงครับชื่อจำกัดความรับผิด สำหรับบุคลากรการแพทย์ ด่านหน้านะครับ และแน่นอนครับบุคคลที่ได้รับการคุ้มครองไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย นะครับมีอยู่7คน7ประเภทหลักๆนะครับ แรกเลยคือผู้ประกอบโรคศิลปะกฎหมายว่าด้วยการประกอบโรคศิลปะผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์และสาธารณสุขตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์และสาธารณสุข ผู้ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการแพทย์ฉุกเฉินอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมต่างๆ และอาสาสมัครเฉพาะกิจบุคคลที่รับการร้องขอจากผู้ประกอบวิชาชีพเพื่อปฏิบัติงานตามพระราชกำหนดผู้นั้นคือบุคลากรการแพทย์หมอพยาบาลอาสาสมัครอสมอะไรต่างๆที่อยู่ด่านหน้า รักษาโควิด -19 เนี่ยครับจะได้รับความคุ้มครองในพรก.ฉบับนี้ แต่ไม่เท่านั้นครับ ข้อที่7เนี่ย สำคัญ นะครับข้อสุดท้ายเนี่ย บุคคลที่ได้รับความคุ้มครองไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายข้อที่7เนี่ย คือบุคคลและคณะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งหรือมอบหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดหาบริหารวัคซีน นี่ครับข้อที่เป็นปัญหาแน่นอนมีคนจะต้องมีสถานที่นะครับคือสถานพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลรัฐเอกชน ต่างๆในสังกัดกทมเอกชนและวิสาหกิจสังกัดมหาวิทยาลัยแพทย์ต่างๆก็ไม่ต้องรับผิดเช่นเดียวกันส่วนความรับผิดตามกฎหมายนะครับที่จะได้รับละเว้นเนี่ยนะครับไม่ต้องรับเนี่ยคือความรับผิดทางแพ่งความรับผิดทางอาญา ความรับผิดทางวินัยและความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ นี่ก็เป็นพรก.เนื้อหาของพรก.ฉบับนี้นะครับที่เป็นปัญหาอยู่แน่นอนว่าฝั่งที่สนับสนุนใช่คุณสาธารณสุขคุณอนุทินนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าเป็นขวัญและกำลังใจนะครับคุณอนุทินพูดนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยบอกว่าเพื่อคลายความกังวลและก็รักษาพยาบาลในการวินิจฉัยโรคจึงต้องให้ความมั่นใจว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรม ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเกิดมีช่องโหว่แล้วคนหัวใสก็จะฟ้อง นี่คุณอนุทินพูดนะครับให้สัมภาษณ์กรณีและแน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกมาโดยฝ่ายค้านนะครับโดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยสสของพรรคก้าวไกลออกมาเปิดเผยตั้งคำถามนะครับว่า มันเป็นพรก.นิรโทษกรรมเหมาเข่งหรือเปล่าเพราะว่า มัน ละเว้นไปถึงระดับผู้บริหารผู้ออกนโยบายนะครับอย่าง สบคหรือไม่หรือว่านักการเมืองคนใดหรือไม่เพราะว่ามันรวมไปถึงการบริหารจัดการวัคซีนนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีความคาดหมายและก็เชื่อกันว่าหากจบโควิด -19 ไปเนี่ยจะต้องมีการเช็คบิลเอาผิดนะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าการบริหารวัคซีนและก็จัดการโควิด -19 เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง ฝั่งฝ่ายค้านก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับ ซึ่งก็แต่ทั้งนี้นั้นต้องชี้แจงก่อนว่า กฎหมายฉบับนี้ยังอยู่ระหว่างการปรึกษาหารือและก็พูดคุยกันภายในของกระทรวงสาธารณสุขนะครับยังไม่ได้มีการส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการ ต้องติดตามต่อไปว่าถ้าพรก.ฉบับนี้ออกมานะครับแต่ได้รับการยืนยันนะครับว่าจะมีการ ออกพรก.ฉบับนี้จริงนะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่าหากออกมาแล้วเนี่ยมันจะคุ้มครองไปที่บุคลากรด่านหน้า จริงๆหรือว่าคุ้มครองใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าครับขอบคุณครับ